สนับสนุนโดย Travel Book Shop แอปพลิเคชันเดียวเที่ยวรอบโลก อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี งานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
Point of Ole.
เราไปทะเลทรายกันมาแล้ว คราวนี้เราก็มาทานอาหารเย็นกันนะฮะ อันนี้เป็นของดีของที่นี่เลยนะฮะ เป็นร้านทาคุมิคัปโปะ เขาบอกว่าก่อตั้งโดยคุณโชยะโยชิดะ ซึ่งเป็นคนที่คิดวิธีการกินชาบูชาบูแบบญี่ปุ่นเนี่ยคนแรก อันนี้ผมรู้นะครับ แต่ผมทานไม่ได้
อื
<laughs> รบกวนพี่แล้วล่ะ
มไม่เป็นไรค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่รับหน้าที่ให้
อ่า เขาบอกว่าจะละลายในปาก แต่พี่โชว์ให้ผมดูหน่อยว่าชาบูชาบูนี่เป็นยังไง
โอ้โห อิตาลากิมาส
อ๋อ ต้องแกว่งใช่ไหมเงี้ย
ต้องต้องแกว่งค่ะให้มันมีเสียงชอบชอบ
จริงจริงไหมเนี่ย
จริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงผักกะเพราไหม
เอาเหรอ นะครับ เป่ากันนะครับ เป็นไงฮะ
อืม โอ้ยชิ
โอ้ย
โอชิอร่อยมาก
Tottori beef stewed in red wine.
โอเค
Olaine is kind of a Japanese.
อืม
รสชาติเป็นไง
อูมามิ รสชาติติดปากมากฮะ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ชาบู ชาบู อ่ะขึ้นเลย
อ๋อพอแล้วครับพี่
อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ละลายไม่รู้จะว่าไงแล้ว
พอแล้วนะไม่ต้องถ่ายหน้าพี่นะ
ครับ
กลับมาพบกับช่วง Trip Finder Happening กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมขอเอาใจคนรักการท่องเที่ยวเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ ผมมีงานดีๆฮะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมเปิดประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวแบบครบวงจรเลยครับ กับงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ภายใต้แนวคิด Let's Summer นั่นเองครับก่อนที่จะไปพบกับงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ในอีก ห้า วันข้างหน้านะครับ ผมมีบรรยากาศ ของงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคมปีที่แล้วนะครับ มาเรียกน้ำย่อยกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมได้เลยครับ งานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบหก แล้วครับ โดยสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวหรือ ที ที เอ เอ ครับ ซึ่งในงานนี้นะครับเป็นงานเดียวครับที่รวบรวมทุกความต้องการด้านการท่องเที่ยวมาไว้ในมือคุณเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจทัวร์ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟ โรงแรม รถเช่า คอร์สเรียนดำน้ำ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ จากบริษัทชั้นนำของเมืองไทยและต่างประเทศครับที่พร้อมจะให้คุณเนี่ยได้เลือกสรรตามไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ อีกเพียบเลยทีเดียวในงานนี้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาช่วงวันหยุดสุดพิเศษนะครับในการท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือคนที่คุณรักนะฮะ คุณต้องไม่พลาดงานนี้ครับ งานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบหก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ และนี่ก็คือกิจกรรมดีๆครับกับช่วง Trip Finder Happening ที่ผมนำมาฝากคุณในวันนี้นะฮะสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหุ่นญี่ปุ่นนะฮะที่เรียกว่านากาชิบิน่านะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามครับ กับรายการ Trip Finder หาเรื่องเที่ยว สำหรับวันนี้มีความสุขมาก สวัสดีครับ